นะครับกั้นไว้ขนตาก็ยาวด้วยนะ มันเป็นจมูกอูฐเลยนะ
เขา คนเนี้ยทำทำไมหัวเราะล่ะ
เขาพูดถึงอูฐไง
วัวนะครับทำการปศุสัตว์ก็เป็นวัวบ้านเรานี่แหละนะครับ
เขาก้มหัว
สีน้ำตาลตัวด้านบนนะครับปกติทั่วไปในธรรมชาตินั้น แร้งหัวมันจะไม่มีขนนะครับเพราะว่า ซากศพซากสัตว์พวกแบคทีเรียต่างๆนะครับที่อยู่ในซากสัตว์กัน
ใช่ อ๋อไม่ใช่ค่ะพี่น้องกัน
มัน
ลูกพี่ลูกน้อง
มันเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
อ๋อ
เอาเป็นกรดเป็นด่างเยอะอาศัยอยู่ตาม
ยังไม่ต้องยื่นเยอะ
ใกล้ๆกับแหล่งน้ำนะครับอาศัยใกล้ๆกับแหล่งน้ำพวกนี้จะมีความคล่องตัวในการวิ่งหรือว่าเดินในน้ำได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเพราะว่าเล็กเว้นี่จะมีกีบเท้ายาวแบนนะครับจะเหมาะสำหรับโคลนอะไรพวกนี้นะครับ
ตัวนี้บ้างแมงมุม
เก็บโยนมันเลยโยนโยนไปให้มันกินเลยลูกโยนให้มันกินเลย
แต่ในไร่ต้องเป็นพื้นดินแห้งๆทั่วไป
โยนลงไปให้มันกินเลย
แต่ถ้าไม่หมดนี่ นะเดินที่นะครับฝั่งนี้ก็หลับเหมือนเดิม
ดูอะไรดูอะไรดูอะไร
นี่นะซ้ายมือสิงโตขาวของเรานะครับ
สิงโตขาว
ทิวลิปกับใจแอนเนี่ยนะฮะ ตามธรรมชาติสิงโตนะผู้ประมาณสิบถึงยี่สิบตัวเลยทีเดียว
มันข้ามมามา มันก็ขึ้นมันรับเร็วๆเลยอ่ะ
นะครับและจะมีการต่อสู้กันในช่วงเวลากลางคืนนะครับตัวผู้ยังหนุ่มก็ต่อสู้กันเ
มันรับเร็ว
อะไรนะคะแมงมุม
พื่อที่จะแย่งเอาฝูงตัว
รับเร็วมาก
รับเร็วเหรอ
เมียนั่นเองนะครับ
รับอะไรเร็ว
อาหารที่ให้สิงโตก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับเป็นเนื้อไก่
เออรับอะไรเร็ว
เสือขาวแต่มันมีฟัน
สดนี่แหละ โยนให้นะครับ
ฟันหลอ
ฟันเหรอมันไม่ได้แปรงฟันเหรอ
ในส่วนนี้อยู่ในช่วงของการปรับทำ สุนัขจิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไหนว่างูทะเล กินได้หมดเลย นะยืนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสัก
ทำไมลองกรีดด้วยอ่ะ
เย็นๆสักหกโมงกว่าหนึ่งทุ่มแล้วจะเริ่มหลับละหลับละ
ทำไมลองกรีดล่ะ
นะครับ หลับนานใช่ครับอาจจะหมุนได้สองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับหมุนคอนะครับเริ่ม
ร้องออกออกออกก็เลยชื่อว่านกออก
มีนมมีอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งท้องอีกแล้ว ครับ ไปอยู่ในปีปีหนึ่งก็
โยนเลยโยนให้มันหมดเลยตอนนี้ตรงนี้หมดละ
ออกลูกสองครั้งสามครั้งได้ครับ
ตอนนี้โยนให้มันหมดเลยเดี๋ยวไม่มีอะไรละ
ก็พยายามที่จะแยกตัวผู้นะตัวผู้อยู่ด้านใน
มันเข้าตัวสุดท้ายแล้วเหรอ
อุ้ย
ใช้จมูกดันไปแล้ว
มันดุเหมือนกันเนาะ
อยากจะโยนให้หมดในโซนนี้ก็ได้นะครับแครอทนะ
ตะกร้าไม่ต้องโยนนะลูก
จะให้ตัวสุดท้ายก็จะเป็นแบบโซนกวางอะไรเงี้ยก็
อ๋อจะให้ตัวไหน
ถ้าเหลือก็เหลือกล้วยนะไปโยนให้หมีตัวสุดท้ายนะครับ
โอ้
ใช่ครับสิบปีแล้วฮะ
กล้าฝากไว้เยอะนะครับ
เก้าปีอย่างอย่างเป็นทางการแต่ว่าสิบปีไม่เขาจะดำน้ำว่ายน้ำเก่งแค่ไหนนี่แหละห้าโมงยี่สิบนี่แหละอย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เราไม่ไม่ไม่ทันห้าโมง